สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะจะมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่3เดือน3วันศุกร์เนาะจ้า2566กับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่2จ้าในส่วนผลของวันที่2เดือน3วันพฤหัสเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่2กันก่อนเนาะจ้า สำหรับรอบเช้าแอดจอยให้อยู่ที่3กับ2ลูดผลของรอบเช้านี่ลุดไปเนาะจ้า5 6 9 8 4โอ้โห6 9 6 6 9นี่มาตัวเน้นเต็มๆอยู่รอบบ่ายเนาะจ้า84นี่เขาเด่น8วิ่งรูด8แอดจอยให้รอบบ่ายมาออกในรอบเสาเต็มๆเลยเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งหรือว่าสายเจาะของเฮาเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าจับคู่6 9 9 6มาเป็นรอบเสาก็พอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้ะสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาก็ถ้านำเก้านำ8ไปรูดก็ถือว่าได้ก็ได้พอมีโชคอยู่เนาะสำหรับรอบเสาเนาะจ้ะของแอดจอยรูดไปเนาะจ้ะ สำหรับ39นี่เขานี่วีเนาะจ้ะสำหรับนี่วีก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทางของนี่วีเนาะจ้ะรอบเช้าจ้ะ3993ตัวเน้นเต็มๆในส่วนของรอบบ่ายจ้ะ98รูดผลของรอบบ่ายบนออก887 87จับคู่เขาตรงๆเนาะจ้ะโอ้โหอันนี้จับ3ตัวบนได้เลยเนาะจ้ะเด่น8ของเฮานี่เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะ887ตรงๆเนาะจ้ะ87ตรงๆแต่ว่าเน้นเอา83 85เนาะจ้ะโอ้โหมา87เลขพี่น้องเนาะเด่น8วิ่งรูด8ของเฮาเด้งเนาะจ้า ถ้าเกิดว่า จับ3ตัวได้เลยเนาะจ้ะเด่น8วิ่งรูด8มาจับคู่กับ87เนาะจ้ะโอ้โหรอบบ่ายบนตรงตรง87สำหรับ2ตัวล่างออก66รุดไปเนาะจ้ะโอ้โหมาเบิ้ล โอ้โหเด่น8วิ่งรูด8นี่มาทั้งรอบเช้ารอบบ่ายเลยเนาะเด่น6วิ่งรูด6นี่ก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเนาะจ้ะโอเคเนาะจ้ะสำหรับผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของเอสจอยเนาะจ้ะ ผลสรุปมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะมื้อนี้วันที่2นี่ถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันอยู่เนาะจ้ะรอบบ่ายตรงๆเนาะจ้ะ87จ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่3เดือน3กันเลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่3เดือน3วันศุกร์เนาะจ้ามื้อนี้วันศุกร์แล้วเนาะก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าแอนจอยก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณที่พี่น้อง FC เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยมาตลอดเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะสำหรับนิเคอิวันที่3เดือน3มื้อนี้ลุ้นกันต่อเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1 0 1 0วิ่งรูดเด่น1วิ่งรูด1มี15 16 18 19 17สำหรับเด่น0วิ่งรูด0มี06 07 08 09 04สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ3สำหรับเด่น4วิ่งรูด4มี46 47 49 45 43เมื่อวานนี่ออก48เนาะสำหรับนิเคอิเมื่อวานเนาะจะ48รอบเช้าเนาะจะถ่ายจอยจำบ่ผิดเนาะมื้อนี้บ่ได้จับให้48เพราะเมื่อวานออกไปแล้วเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้จับคู่ให้บ่เบิดเนาะจ้ะสำหรับเด่น3วิ่งรูด3มี36 36แล้วก็37 39 35 38จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นเน้นให้เด่นละ2คู่เนาะจ้าถ้าเป็นน้อง FC มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเด่น3วิ่งรูด3เน้นอยู่ที่37 35 49 46 0เด่น0วิ่งรูด0รอบเช้า09 08 17 16จ้า นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่3เดือน3วันศุกร์มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า อันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอกำลังใจจากพี่น้อง FC เนาะจ้ามุ่งหน้าเข้าสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันเนาะจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยนิเคลาวพัฒนารัฐบาลไทยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนขอให้ พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า